ลูกมันใหญ่เร็วครับ
ส่ำกันกับแม่แล้ว
น้ำมาจับไป
อย่าไปเฮ็ดเขาแฮง เขาก็ตื่น บ่เคยเห็นหน้าเนาะ
นี่แหละจ้ะ ฝากให้แต่น้อง น้องเขาเลี้ยงหลาย งัวเลยตื่นเจ้าของเลย
เอาเอา
ได้ละน้องัวเฮาเนาะ ตัวใดล่ะน้องัวข้อย <laughs>
แล้ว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 ยังงามเลย ฝ่ามึงแล้วจ้านี่ ยังงามเลย อีหลายังงามเลยจริง บ่ได้เก็บดังพร้อมบ่ได้แท่งดังพร้อม เอาไปเถอะนี่ เออ ยังงามเลยวะต้นน่ะ ต้นน่ะ ต้นน่ะ อ้า อ้า
กินหญ้าต่อเลย
ยังงามเลยวะ
เก่งค่ะว่ะ
ไปส่งให้ป้ามึงก็ละ ใส่กินแดนเดียวอ่ะมันใหญ่มันใหญ่มันน้อยกว่า ต้นมันน้อยกว่า